ดีเอสไหมครับ มี เอ็มเจไหมครับ
การทำงานของการสร้างกล้ามจริงๆก็คือคุณเล่น เล่น จนมันเต็มที่เมื่อมันเต็มที่ร่างกายของเราจะรู้สึกเครียดและร่างกายของเราจะมี damage เกิดขึ้นแล้วพอคุณไปนอนร่างกายคุณจะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมเกิดขึ้นและพอมันซ่อมแซมมาถึงอกมันสัมผัสได้ว่าอกของเราเจ็บปวดร่างกายส่วนอกของเราก็เลยรายงานกลับที่สมองว่ามึงทำควยลงไปเจ็บชิบหายมึงซ่อมให้กูเดี๋ยวนี้เลยแล้วร่างกายสมองของเราเนี่ยก็ส่งสัญญาณออกมาสมองเอ่อออกมารักษาในส่วนที่คุณต้องการที่จะซ่อมคุณก็ซ่อมไปซ่อมมาสุดท้ายพอคุณตื่นมาคุณจะรู้สึกเจ็บที่หน้าอกหรือว่าจะรู้สึกระคายเคืองที่หน้าอกเพราะว่ามันคือสัญญาณที่สมองบอกว่าเมื่อวานมึงทำได้เหี้ยมากแต่มันคือเหี้ยในทางที่ดีเมื่อวานมึงทำได้เหี้ยมาก
ถ้าน้องโดนแขนมากกว่า ทำให้หนักไหมครับ ขอท่าหน่อยครับ
มันเจ็บชิบหายเลย ฉะนั้นมึงอย่าไปยุ่งกับมันคือการที่มันเจ็บปวดเนี่ยมันเหมือนกับการที่ร่างกายของเราบอกว่ามันกำลังไม่ปกตินะครับฉะนั้น คุณต้องไปให้ถึงจุดนั้นจุดที่ร่างกายคุณไม่ปกติและไปนั่งพักเฉยๆไปนอนไปทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราเริ่มต้นกระบวนการฟื้นฟูจนจบกระบวนการฟื้นฟูนั้นและมันหายเจ็บเมื่อมันหายเจ็บมันจะไม่ได้แค่แค่กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมแต่แข็งแกร่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับนั่นคือกระบวนการการสร้างกล้ามเนื้อออกให้หมดแรง
เข้าใจท่านี้ ค่ะ
นอนพักตื่นมาเจ็บ พักให้หายเจ็บแล้วก็เล่นใหม่ให้เจ็บอีกรอบนั่นคือกระบวนการการออกกำลังกายนะครับ
พี่ลองมอนสเตอร์ยังครับ
คุณเห็นว่ามันรู้สึกฟูขึ้นไหม คุณเห็นว่ามันรู้สึกฟูขึ้นไหมผมแม่ง ผมพยายามแล้วผมรู้สึกไม่รู้สึกเลยครับ คือมันรู้สึกในช่วงบริเวณประมาณนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยหนักๆเลย เฮ้ยเจ้าแม่งเดี๋ยวเราลองมาดูก่อน
ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอลองสักสี่สิบกิโลก่อนแล้วกันปกติผมเล่นสี่สิบห้านะแต่ว่าขอลองสักสี่สิบกิโลดูก่อนแล้วกันนะครับ
ผมทำ homegym หรือไปยิมเลยดีครับ
แบบพี่ครับผมดูพี่มาแล้วผมชอบมากผมเลยเอาทีโมธีเนี่ยวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยไปคุยข้างนอกใน gym สาธารณะครับตอนที่คุณกำลังจะเล่นเนี่ยคุณก็ อูกะอูกะท่านบุรุษโปรดมอบพลังให้ข้าด้วยอูกะอูกะแล้วคุณก็เล่น คนที่อยู่ใน gym ข้างๆคุณเนี่ย
ไม่ต้องส่ง
เขาก็จะเดินมา
ตา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้น้อง ไหวเปล่า
ไม่ต้อง
ถ้าถ้าถ้ามันหลอนไปแล้วก็พักผ่อนก็ได้นะพี่
ห้า
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้ไหวใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเร่งแอร์ให้เอาไหม มันจะเดือดร้อนชาวบ้านเขานะครับชาวบ้านเขาจะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงมึงบ้าไปแล้ว
พี่ครับ ลองเอา
มึงดีดที่อะไรเนี่ย
พี่สิริเสียงเบาแฮะ วันนี้เล่นส่วนไหนบ้างคะ ฮึบไว้น้อง ฮ่องเต้น่าจะส่งบางไปสู้กับแมลง
ถ้าคุณอยากเอาความสะดวกแล้วกัน
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาความสะดวกผมจะแนะนำว่าทำ homegym ที่บ้านจะสะดวกกว่าแต่แต่แต่ตัวใหญ่ขีดเส้นใต้นะครับแต่ การที่ผมจะแนะนำที่ดีให้ดีที่สุดในการออกกำลังกายคือเข้า gym ครับเพราะ gym คือสถานที่หรือว่าสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างและออกแบบมาให้คุณออกกำลังกายได้ดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณจะจริงจังกับการออกกำลังกายผมคุณมี
น่ากลัวนะเอาจริงถ้าเจอกัน
plan ในการออกกำลังกายประมาณไหนอะไรก็ตามแต่สุดท้ายผมจะแนะนำว่าการเข้า gym จริงๆจะมีประโยชน์และก็มีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้ดีกว่าการทำ homegym เสมอนะครับเนี่ยการออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยถึงผมจะทำให้ผมมีกล้ามขนาดนี้ก็เถอะแต่ถ้าเกิดว่ากูไปเข้า
กลัวนะเอาจริงถ้าเจอกัน ฮ่องเต้ระวังถ้าไปกับโลก
gym ผมมั่นใจว่าผมสามารถเค้นประสิทธิภาพกล้ามเนื้อของผมออกมาได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนผมการันตีนะครับฉะนั้น ผมอะที่เข้า gym ที่บ้านเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่มี gym แถวนี้เลย gym ที่ใกล้ที่สุดของบ้านผมคือขับรถไปหนึ่งชั่วโมง
คนในมืออาจจะ
นั่นหมายความว่าผมต้องขับรถหนึ่งชั่วโมงไปกลับไปกลับแบบนี้ผมต้องเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงผมเอาเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ต้องขับรถอยู่บนถนนเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยกูเสร็จไปแล้วนะครับผมออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับฉะนั้นถ้าให้ผมมานั่งพิจารณาดูว่าผมจะเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงไปกับการขับรถไปกลับดีไหมผมเอาเวลาตรงนั้นมาออกกำลังกายเลยไม่ดีกว่าเหรอผมก็เลยเริ่มทำ
เปล่าคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
homegym ครับฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายของแต่ละคนซะมากกว่าถ้าบ้านคุณแบบเดินไปสิบห้านาทีก็ถึง gym แล้วผมแนะนำว่าไปเข้า gym จะสะดวกมากกว่า
พี่อายุเท่าไหร่คะ แอดฟิชคายหนึ่งร้านบ้านเขาค่ะ มีซีโอ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิจการครอบครัวค่ะ ไปอุดหนุนได้
โอเค สามสิบองศาโดนกว่าครับ ไอ้เหี้ย
กิจการครอบ
ผมก็รู้อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้จะลองทำไมแต่ว่า นะ
ที่หน้าคอสเป็นพีระมิดเฮดนะ ไม่ไหวเหรอคะ เซนเข้าใจแล้วครับ เป็นกำลังใจให้เลยครับ
สามสิบองศาโดนสามสิบองศาโดนกว่าครับเมื่อกี้สี่สิบห้าองศาเอ้ยก่อนหน้านี้สี่สิบห้าองศาใช่ไหมผมรู้สึกว่า
ถ้าท่า ได้
มันไม่ค่อยโดนเลยแม่งโดนหัวไหล่มากกว่าผมเลยแบบได้วะเดี๋ยวกูลองสามสิบองศาเทียบแม่งเลย
ผมเจ็บไหล่ตอนเล่นไหล่
เออจริงแม่งโดนกว่าจริง
Thanks. How long did it take for your body to start changing? ถ้าโดนได้หน้า
สาย calisthenics สร้างกล้ามได้เร็วไหมส่วนตัวผมไม่ใช่สาย calisthenics ฉะนั้นผมอาจจะ
เล่นเบาๆ แบบตอนเล่นไม่ค่อยรู้สึกว่าโดนเลย
ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้นะขนาดนั้นแต่สำหรับผมอะสาย calisthenics อะ มันไม่ได้เน้นกล้ามใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าสาย calisthenics จะเน้นไปที่เรื่องของความคล่องแคล่วของร่างกายเรื่องของความแบบยืดหยุ่นของร่างกายซะมากกว่าฉะนั้นสาย
ออกกำลังกายแต่ไม่ลืมอาหารที่ทำให้เหงาจะลดไขมันครับ จุดไหน
calisthenics เลยไม่ใช่สายที่กล้ามใหญ่อยู่แล้วคนที่เล่นสาย calisthenics แล้วกล้ามใหญ่คือแม่งปักยาครับหรือไม่มันก็เล่น weight คู่ไปด้วย ไม่ได้จะว่านะแต่ว่านั่นคือเรื่องจริงนะครับคนที่เล่นสาย calisthenics จนกล้ามใหญ่มีอยู่สองประเภทคือหนึ่งเล่น weight เสริมไปด้วยหรือ ปักยานะครับฉะนั้น ก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย calisthenics แบบจ๋าเลยคุณจะเห็นว่าสาย calisthenics จ๋าจะไม่ค่อยกล้ามใหญ่กันเพราะว่ากล้ามเนื้อยิ่งใหญ่ไปมันจะยิ่งเป็นภาระของร่างกายฉะนั้นส่วนมากเขาจะเน้นไปที่เรื่องของความคล่องแคล่วส่วนที่ที่มากขึ้นซะมากกว่าที่จะเน้นไปที่เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับถ้าเกิดว่าคุณเน้นเรื่องของกล้ามเนื้อคุณส่วนมากเขาจะไปเล่น
แอดแฟรงค์ชัยลองจับดู ห้า
weightlifter กันเขาไม่มาเล่น calisthenics หรอกส่วนมากเขาจะเล่น calisthenics เสริมซะมากกว่าฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นสาย calisthenics แบบจ๋าเลยไหมแบบทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ
ลองจับ
calisthenics หมดเลยอันนี้ผมมั่นใจว่ากล้ามไม่ใหญ่แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายแบบ weightlifter ด้วยแล้วจากนั้นก็มาเล่น calisthenics เป็นงานอดิเรกเสริมเนี่ยกล้ามใหญ่ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามท้ายกล้ามเนื้อมันจะใหญ่ขึ้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้หนักขึ้นนั่นเองนะครับ
แอดซีซอลฮับฮับไอฟาแรงเคอี อี เอ็น โอ เค แอดซีซอลโยแคนอินไคเซียเรอร์ แอล โอ แอล แต่ละคอควายนอนหนูห้าห้าห้า แอดเดอะดิสทรอยเออร์หยุดเล่นก็อดสิครับ ต้องกินให้เป็นครับ พี่เล่นครั้งละกี่กิโลครับ
เออ ผมไลฟ์ใน TikTok กับเอ่อ YouTube ครับ
แอดเลมอน
อะไรนะ เออไปเล่นท่าละกี่โลครับอันนี้ยี่สิบกิโลครับผมจะเล่นเป็นท่า fly นะครับท่านี้เรียกว่า fly เป็นท่าที่เน้นไปที่การปั๊มเลือดเข้าที่อกทำให้อกของเราฟูขึ้น
แอดคาริซ่ากลับบ้านไม่ได้
นะครับท่านี้จะไม่เล่นหนักนะครับ
ร่วมห้าร้อยห้าสิบห้า
เล่นเพื่อเน้นปั๊มเลือดเฉยๆครับ
จัดไปครับเก่งมากๆค่ะวันนี้ ชอบช่วงเวลาโดคีพีจริงๆ ชอบช่วงเวลาโดคีพีจริงๆ
โอ้ ยเหี้ย อย่างที่ผมบอกผมออกกำลังกายไปเป็นงานอดิเรก ผมออกกำลังกายไปเป็นงานอดิเรกผมไม่ได้ซีเรียสกับมันผมไม่ได้ขึ้นประกวดผมไม่ได้ประกวดเป็นเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว get ไหมผมไม่ได้ต้องแบบว่าขึ้นประกวดแบบ yeah baby lightweight baby แล้วก็เบ่งกล้ามโชว์คนอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นระดับนั้นคุณเป็นคนที่ประกวดระดับนั้นการทานโค้กหรือว่าการทาน
เขาถูก
เค เอฟ ซี แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลย แต่กูไม่ครับ
แอด เอส Alpha
กูจะแดก
ตี้ไม่ใช่ค่ะ เล็บ
ผมจะกินผมชอบกิน
ค่ะ
เค เอฟ ซี ผมชอบกินโค้กผมก็กินโค้กมาแล้วผมไม่คุมอาหารด้วยซะด้วยซ้ำฉะนั้น ผมยังอยู่ในขอบข่ายของคนที่เล่นเป็นแค่งานอดิเรกผมเล่นเพื่อสนุกผมเล่นเพื่อเบ่งกล้ามผมเล่นเพื่อเอากล้ามไปแอคสาวฉะนั้นผมจะไม่ก้าวข้ามไอ้ตรงนี้ไปเพื่อไปเป็นมืออาชีพนะครับผมจะอยู่แค่ในหมวดของคนที่เล่นเป็นงานอดิเรกเท่านั้นนะครับวันนี้ไม่ได้ไปยิมเพราะนอนไข้ติดเตียงเสียใจด้วยครับ
ชอบที่น้องใส่ลงนี่แหละได้ขายของ
โอ้ยขอบคุณครับ
แอดเนียนยายาย่าอันไดไออาวัง
โดคิ โดคิโดคิ ปิม ฮิโรชิซังอาริกาโตโกไซมัส
ออกกำลังกายแต่ไม่คุมอาหารบวก ชิโอหาโหล พี่กินโปรตีนตัวไหนคะ แอดเลมอนผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ คุมหมาน้อย แก้ไหมครับ Bro, can you recommend a protein shake?
เออ
ละกล้าม
เอ อ โปรตีน shake ที่ผมทานผมรอคนถามคำถามนี้มานานมากนะครับ
ตอน นิ่งมาก
โปรตีน shake ที่ผมทานเป็นประจำนั่นคือ บี บี เอ็ม Soy Protein นะครับเป็นโปรตีนที่ตอบโจทย์ครบทุกอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง การกินโปรตีนตัวนี้จะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการไปแล้ว ซึ่งผมทานมานานมาก ดูจากซากอารยธรรมทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ในมือผมก็ได้ทำไมพี่ไม่ทิ้งวะไม่ขยะไม่ใช่เหรอผมกลัวว่าคุณไม่เชื่อว่าผมทานมาเองจริงๆนะครับโปรตีน โปรตีนยี่ห้อนี้โอเค ในเรื่องของราคามันอาจจะไม่ใช่โปรตีนยี่ห้อที่ดีที่สุดในท้องตลาดแต่ผมมั่นใจในคุณภาพว่าโปรตีนตัวนี้ได้คุณภาพตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณอยากจะได้จากการทานโปรตีนแน่นอน
อยากขาย ตัวตอน เวลาโฆษณาห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมเองก็ทานมานานมาก และผมเองก็อยากจะให้คุณลองดูก่อนถ้าเกิดคุณไม่ชอบโอเคเราไม่ชอบ
บาทพอไหมครับตัวนี้
เราก็ไม่ต้องกินอีก แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองชอบ ลองทานดูแล้วคุณชอบ ผมเองก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว บี บี เอ็ม นะครับ ผมขายของใช่ครับ คนมันต้องกินต้องใช้นะครับ
แก่ไป แอดเลมอน what does it mean?
เล่นกี่โลครับ ไม้หักเล่นนอกพื้นที่กี่โลครับ At C สอง input dash U E S over seven S
โฟกัสไว้ที่ไหล่หลังครับ ช่วงนี้
Hell
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมออกกำลังกายแบบชิลๆเลย นี่คือชิลมากเลยครับผมออกกำลังกายไปด้วยบ่นไปด้วยพูดไปด้วย แล้วก็ entertain คนดูไปด้วยนะครับฉะนั้นการออกกำลังกายไม่ยากครับ
สุภาพ บอก
มันแค่ใช้ความสม่ำเสมอครับ
ครับ
ถึงคุณจะพูดไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยหรือว่าฝอยมากไปด้วยสุดท้ายคุณก็จะมีกล้ามได้ คุณดูอย่างผมเอาก็เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ คุณแค่ต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอ ถึงผมจะพูดไปด้วยถึงผมจะฝอยไปด้วยแต่สุดท้ายผมทำมันเกือบทุกวัน
เมาส์มอย
ผมทำมันตามตารางผมห้าวันต่อสัปดาห์ห้าวันต่อสัปดาห์ห้าวันต่อสัปดาห์
แอด
แทบไม่ขาดเลย
สองเฮล
ฉะนั้นผมมั่นใจว่าถึงผมจะออกกำลังกายได้เหลวแหลก แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็โอเคเนื่องจากผมทำมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ
แอดเวสป้านั่นสิครับ เมื่อกี้พี่เล่นส่วนไหนครับ
ท่านี้เล่นหลังแขนครับ ท่านี้จะโฟกัสไปที่หลังแขนครับ
พี่เคย
เคยดูกูเรนลากันไหมครับ สว่านของผมเนี่ยเป็นสว่านที่จะทะลวงสวรรค์ยังไงล่ะ คือเอาจริงไหมเอาจริงไหม มันเป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับกูเรนลากันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เบียวมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยดูหรือถ้าเกิดว่าคุณชอบเนี่ยรับประกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามึงเบียวแน่นอนนะครับ เห็นไหมมันเป็นเรื่องที่แบบว่าถามว่ามันมีแก่นสารหรือว่ามีความ dark ในตัวไหมมีนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เน้น
แอดคารุย่าโหห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เน้นความเบียวล้วนๆเลย เป็นเน้นแบบฉากแอคชั่นล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมเลยนอกจากความมันนะครับ ฉะนั้นคนที่ดูกูเรนลากันแล้วรู้สึกสนุกเนี่ยจะเป็นพวกที่เน้นความเบียวครับ ซึ่งผมยอมรับว่ากูเบียวนะครับ
ครับพี่ชาย ทำไมถึงเลือกใช้บาร์แบบตรงแทนเชือกในการเล่นหลังแขนครับ ดูแขนกลคนแปรธาตุโหคนตาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เค แล้วอา
ผมชอบส่วนตัวครับ อันนี้คือความชอบส่วนตัวเลย คือเวลาที่เราเล่นเชือกเนี่ย เชือกมันดีกว่าก็จริง แต่ว่ามันโหลดน้ำหนักได้น้อยครับ เวลาที่เราจะเล่นเชือกเราต้องลงมาแล้วเราต้องตวัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมฉะนั้นเวลาผมเล่นอ่ะ ผมเล่นได้สูงสุดประมาณ สามสิบห้า โลแค่นั้นเอง
เวไหมครับ
ซึ่ง ไอเนี่ย สี่สิบ โลนะครับ ผมโหลดน้ำหนักได้มาก นั่นหมายความว่าผมจะรู้สึกแน่นเวลาเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ ผมเลยรู้สึก ว่าแบบเนี้ย มันโดนกว่า นะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะว่าง่าย คุณชอบแบบเชือกมากกว่า คุณก็เล่นแบบเชือกครับ ส่วนตัวผมชอบแบบยาวมากกว่า ผมก็เล่นแบบยาวๆนะครับ
I almost died for nothing. Let's just say there were nice a couple of signs.